ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับพ่อเอ๊ะ ภักดี แห่งวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์อยู่ๆพี่น้องครับผมมีดราม่าว่าพ่อเอ๊ะทิ้งงาน ทิ้งหน้าที่และทิ้งวงระเบียบวาทะศิลป์มันแม่นอีหลีติพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียระนะครับโอ้พี่น้องเอ๋ยถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงเลยนะครับสำหรับพ่อเอ๊ะ ภักดี แห่งวงระเบียบวาทะศิลป์อยู่ๆเกิดประเด็นยังขึ้นพี่น้องครับถึงมีหลายผู้หลายคนมาบอกว่าเอ๊ะพ่อเอ๊ะคือเหตุแบบนี้คือถึงงานถึงหน้าที่ถึงระเบียบวาทะศิลป์แท้มันเป็นแบบใดพี่น้องครับผมก่อนสิไปฟังเรื่องราวนี้นะครับหนุ่มจิระฝากคอมเมนต์เข้ามาให้แน่หรือว่าผู้ใดมีข้อมูลเพิ่มเติมส่งข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันรวมถึงกดหัวใจกดแชร์ยาวๆไปพี่น้องครับบอกต่อให้ทุกคนได้รับรู้ข้อมูลนี้หรือว่ารับทราบข้อมูลนี้แล้วก็มาโสมาเว้านัวหัวม่วนนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาจังสี่พี่น้องครับผมหนุ่มจิระไปที่พ่อเอ๊ ภักดีเลย สำหรับพ่อเอ๊ ภักดีพี่น้องครับต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าวงระเบียบวาทะศิลป์เป็นผู้นำทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ที่หนุ่มจิระบอกเลยว่าดีแล้วก็ ในมุมของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เอาใจใส่ลูกๆวงทุกคนแล้วก็เป็นคนที่ห่วงใยลูกๆในวงทุกคนอันนี้หนุ่มจิระยืนยันแล้วก็การันตีได้พี่น้องครับแต่ว่าอยู่ๆก็เกิดประเด็นดราม่ามาว่าจังสี่พี่น้องครับผม พ่อเอบอกว่า ทุกคนรู้ไหม ที่พ่อทำทุกวันนี้เพื่ออะไร บางความคิดว่าพ่อทิ้งงานทิ้งหน้าที่ หนุ่มจิระเข้าใจได้พี่น้องครับผมหลายผู้หลายคนเนาะอาจสิมองว่าเอ๊ะพ่อเอคือบ่ไปวงพ่อเอคือบ่ออกคอนเสิร์ตตามวงระเบียบวาทะศิลป์คือมีตั้งแต่ไปรับงานแสดงคือมีตั้งแต่ออกอีเวนต์คือมีตั้งแต่ไปมองนั้นไปมองนี้แท้คือบ่ไปนำวงระเบียบแท้ สำหรับในมุมของหนุ่มจิระหนุ่มจิระเข้าใจนี่คือการต่อยอดพี่น้องครับผมนี่คือการวางรากฐานนะครับแน่นอนพี่น้องครับในยุคนี้เวลานี้สิเอาหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ดังเฉพาะหมอลำอย่างเดียวบ่ได้ตัวบุคคลในวงก็ต้องดังเช่นเดียวกันพี่น้องครับผมและการที่พ่อเอไปออกรายการไปเล่นละครไปออกงานมองนั้นมองนี้นั่นคือการ PR หรือว่าบอกต่อพี่น้องครับผมหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้คนได้รับรู้ว่าอ๋อพ่อเอมาจากระเบียบวาทะศิลป์ตอนนี้เต้ายองมาจากระเบียบวาทะศิลป์ตอนนี้ท็อปนารากรมาจากระเบียบวาทะศิลป์ตอนนี้นี่คือการเพิ่มฐานคนเมืองบ่ว่าสิเป็นการไป เอกมิตรแกนบ่ว่าสิเป็นการไปงานบิ๊กเมาน์เทนมันคืองานใหญ่ๆระดับประเทศพี่น้องครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะก็มีหลายผู้หลายคนเข้าใจหนึ่งในนั้นก็คือ แอนอรดีพี่น้องครับผม แอนอรดีก็บอกว่าเข้าใจพ่อค่ะ เป็นกำลังใจให้พ่อนะคะ นี่คือแอนอรดีพี่น้องครับ และอีกหนึ่งคนที่เว้าได้ดีหนุ่มจิระก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย บอกว่า กอดนะครับ หนูเข้าใจพ่อทุกอย่าง คนที่บอกก็คือน้องเต้าหยองนั่นเองนะครับผมเนาะโอ้หลายผู้หลายคนพี่น้องครับ อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจ อันนี้อาจจะเป็น FC แฟนคลับพี่น้องครับ มาว่ากันมาโซกันบอกว่าจังซี่ พ่อไปเพื่อวงค่ะ คุณมิมิจังนะฮะ คุณมิมิจังเนาะ ขออนุญาตบอกกันแล้วกันนะฮะ พ่อไปเพื่อวงค่ะ ไปเพื่อให้มีตัวตนในวงการบันเทิง ถ้าพ่อมีตัวตนในวงการบันเทิง เท่ากับว่าเป็นการสร้างชื่อเสียง สร้างกระแสให้กับวงระเบียบ ด้วยเพราะพ่อคือเจ้าของวง อุ้ยว้าวดี คือโลโก้ของวงระเบียบวาทศิลป์สู้ๆนะครับพ่อ นี่ ประโยคนี้คือเข้าใจเลยพี่น้องครับผมจบ บ่ต้องบอกอย่างหลายหลายเลยบ่ต้องบอกแบบมากความออกมาตอบแบบชัดเจน แล้วกับแฟนคลับ FC หนุ่มจิระก็เชื่อว่าเข้าใจว่าทุกคนที่รับรู้เรื่องราวของพ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์รู้ว่าพ่อเอ๊ะเฮ็ดหยังแล้วก็เมืองออกว่ามันเป็นแนวใดและหนุ่มจิระก็เห็นด้วยพี่น้องครับ โดยเฉพาะในยุคนี้สมัยนี้เนาะบ่ว่าสิเป็นสื่อต่างๆกันแล้วแต่พี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อออนไลน์ออฟไลน์ มันต้องเพิ่มฐานคนเมืองเพิ่มฐานคนดูให้กับเจ้าของ และโตวงเจ้าของพี่น้องครับ ดังนั้นหมอลำถึงสิอยู่ได้ในพื้นที่ของยุคปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้พ่อเอภักดีแห่งวงระเบียบวาทศิลป์และเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์สุขุสุคนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาละผู้ใดมีเรื่องราวเพิ่มเติมหรือว่าอยากเป็นกำลังใจอยากส่งกำลังใจให้พ่อเอกับพี่มาคอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันพี่น้องครับ หรือว่าสิกดหัวใจกดแชร์หนุ่มจิระกับกราบขอบพระคุณหลายๆนะฮะนี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มจิระเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ